สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
เราจำเป็นต้องมาพรมแดงเพื่อมันเลยเหรอ
ใช่
แล้วแต่งมาคนเดียวไม่ชวนเพื่อนชวนฝูงเลยเหรอ
ไม่บอกใครอยากเด่นผมก็เตรียมมาเองค่ะ
แม่ชมอารยาอารยา
เอายามาเอายามา
และนี่คือแม่ชมและพ่อทุกค่ะ ใช่ค่ะ แม่ชมกับพ่อทุก อ่ะเด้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยชุดนี้ก็คือหนูก็ทำเรียนแบบพี่ชมมาแหละ
ใช่จ้ะใครแต่งตัวสวยหนูก็ก็ก๊อปเลย
แต่แต่ก็น่ารักนะ ก็เห็นเขาตัดนะ แล้วก็เอามงกุฎมาใส่เป็นปลอกคอ
ใช่จ้ะ
มาแล้วก็อันนี้อะไรอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเหมือนกับที่กันครัวจ้ะ
กันความร้อนอันนี้กันความร้อน
ปล่อยกันความร้อนไง
กันความร้อน
พี่ชมเดินพรมแดงปุ๊บนางทำปั๊บคืนนั้นเลย
เข็มกัดติดค่ะ
อันนี้เข็มกัดติดไว้อย่าโยกมากนะคะ
ชุดนี้ผมเคยเห็นแล้วที่งานประจำปีปากน้ำโพ
นั่นคือ
ครับผม
แช่แช่
ไอ้เจ้าไอ้เจ้า ไอ้หางไม่เท่าไหร่ไอ้หัวดูหัว
ตลกเดินไปเดินเมืองคานเสร็จแล้วขอดูแบบเดินแบบสับๆ
ตัวแม่ตัวแม่
นี่ล่ะนี่ล่ะ
น้ำตาลไหม
เฮ้ยในแบบนะนี่ในแบบค่ะเออ
แนวเสื้อผ้าสดใสก่อนไหมให้เขาเดินแบบเสื้อผ้าสดใส
อ่ะเสื้อผ้าสดใส
เสื้อผ้าสดใสวัยรุ่นค่ะ
วัยรุ่นสดใส
อันนี้ inner แบบว่าเรียบหรูดูแพง checklist checklist ต่อไปเป็นแนว inner เซ็กซี่
ถอดเลยถอดเลย
มาเช็คดวงกันค่ะเปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ราศีใดในช่วงนี้ ปังขั้นเทพ
ดาตอบว่าราศี
ราศีกุมทำไมต้องกุม
เพราะว่าละครเขาก็กำลังมีอยู่ใช่ไหมคะดุจอัปสรแล้วก็เขาเองก็คือปังมากไปที่ไหนคือออร่าจับสุด
ๆนะ วันนี้นะมีแต่คนอยากได้
ๆอย่างเช่น
เขาหล่อมากอ่ะเขาสดใสอ่ะ
ผู้ชายคนไหนมาก็พูดอย่างนี้ทุกคน
ก็จริงแต่ว่าคือแบบเนี้ยคือมายืนอยู่แล้วแบบ เธอสดใสจังเลยเธอดูดีจังไอ้หล่ออย่างเงี้ย
ผิวก็ดีหน้าก็ดีหล่อสูง
แม่ลูกมองอยู่นะ
อ๋อฮัลโหล อย่างนี้หล่อไหมอย่างนี้หล่อไหมชอบไหม
ก็เลยมานั่งดูอยู่นี่ไง
ผมพฤติกรรมแม่ค่ะ
มาที่ปิงปองค่ะตอบว่าราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
ก็ของมันดีมันจะไปตอบชาวบ้านทำไมล่ะคะ
นี่
ปีนี้มันรู้สึกมันปังยังไงบ้าง
มันก็รู้สึกว่ามันปังนะมันก็คือมันมีหลายอย่างที่ให้ทำใหม่
ๆอ่านข่าวด้วย
ใช่ไปอ่านข่าวสนุกสนานได้ทำอะไรใหม่ๆแบบมีเรื่องราวอีกแบบใหม่ให้ได้ทำในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ผมว่าคุณทำได้คุณเก่ง
โอ้ยขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ
มาที่น้ำตาลค่ะแล้วน้ำตาลตอบว่าราศี
ราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
เอาก็เขาปังขนาดนี้แม่แต่งตัวมาปังคนอื่นก็เกิน
ให้ใต้โต๊ะทีมงานใช่ไหม
ให้อยู่แล้ว
เขามีพรมแดงมาเพื่อเธอตั้งตีมมาเพื่อเธอ
พรมเอามาเองค่ะ
ของเราก็คือแบบเตรียมตัวชุดสวยงามปกติแต่เขามาแบบหามี
เขามีพรมแดง
แต่เขาก็โดดเด่นจริงๆนะ
ใช่เขาโดดเด่นมาก
โดดเด่นจริงๆนะด้วยด้วยการทำงานแต่ไม่รู้ราศีคือโดดเด่นไหมแต่ตัวเขาว่าโดดเด่นจริงๆ
ใช่
เออ
อ่ะพ่อหมอพ่อหมอวิเคราะห์หน่อยค่ะ
เอาให้รู้เรื่องไปเลย
ราศี
ยังอยู่ที่ราศีแบบนี้ราศีพฤษภครับ
ราศีพฤษภทำไมต้อง
ดีเจน้องอ๋องฮะตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ยน้องอ๋องมีงานทุกวัน
เพราะอะไร
เพราะว่าดวงดาวของเขาโดดเด่นแล้ว
เพราะว่าถูก
ไม่ถูกด้วย
เฮ้ยราคาไม่ถูกด้วย
ราคาจับต้องได้แต่ด้วยลีลาการทำงานของน้องอ๋องเนี่ยลูกค้ารักลูกค้าชอบเพราะว่ามีจริตจักร้านในการขายของลูกค้าเนี่ยก็ไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างคู่กับดีเจดาด้าจนตัดราคาจนทำให้คนอื่นเนี่ยมีความรู้สึกว่าคู่นี้เราต้องทำลายออกจากวงการบันเทิง
เขาดูกันที่ฝีมือเขาไม่ได้ดูที่ราคาหรอกค่ะ
นี่ไงสิ่งที่ผมจะบอกต่อไปคือมันอยู่ที่ฝีมือของน้องเขาแต่บางทีเขาก็ไม่น่ามีสิบแถมหนึ่งเขาไม่น่าแบบนี้เขาต้องปังขั้นเทพแน่นอน
โอเค
พี่ยังเหมือนเดิม
เจ้าตอบว่าราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
อยากเปลี่ยนมากเลยอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนได้
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเพราะว่าคนเยอะคนเลือกเยอะแต่ว่าจริงๆอ่ะผมมาติดตาม ไอ จี เขามานานแล้วแล้วก็
อยากอันเมื่อไหร่
เร็วๆนี้ไม่ใช่
อันยัง
ไม่อ่านไม่อ่านแต่ว่าคอนเทนต์เขาก็ทำมานานแล้วนะแต่ช่วงนี้ผมรู้สึกเองรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนมันคลิปเขา active มันเหมือนกับเห็นบ่อยขึ้นแล้วก็เขาว่าเหมือนแบบว่ามันมันรู้สึกว่ามันเขาปังขึ้นอ่ะในในรู้สึกส่วนตัวตัวเองแล้วก็แบบช่วงนี้ก็แบบเห็นข่าวซื้อบงซื้อบ้านอะไรดูเหมือนมีพลังงานบวกบางอย่างออกมาจากเขา
แต่คิดว่าเป็นปิงปองมิถุน
เป็นเหมือนกัน
โอเค
อ่ะเกสเกสตอบว่า
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
ผมคิดคล้ายๆพี่โจ๊กครับก็คือเหมือนกับว่าเขาทำคอนเทนต์เรื่อยๆแล้วก็มันดูเหมือนกับว่ามันมันจะปังมากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละคอนเทนต์เขาเงี้ยครับแล้วคำถามคือปังขั้นเทพอ่ะคือผมมองไปแล้วเนี่ย ปังดุดดังถวยเทพเลย
ว้าวเทพอะไรคะ
องค์เทพสามตาเรามาโดนใจ
องค์เทพสามตาเรามาโดนใจองค์เทพสามตาเรามาโดนใจองค์เทพสามตาเรามาโดนใจไป
คุยกับสายเล็กๆน่ารักน่ารัก
มีไหม
สมมติว่าคุยกับเราสมมติคุยกับเรา
ว่าไงวะว่าไงวะ
ไม่ไงเขาชอบไปต่างประเทศ
ถ้าผิดวันนี้
ลาออกจากวงการบันเทิง
มันก็ผิดเพิ่มแค่อีกหนึ่งครั้ง แต่เอาให้ชัวร์นะเดี๋ยวเจอข้างนอกเลยแปะเจอเจอข้างนอกเลย
มีคนตอบถูกครับ ราศี
ปังเรื่องงานปังเรื่องเงินปังเรื่องการติดต่อปังเรื่องการซื้อการขายปัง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 ขั้นเทพไง
ร่วมเปิดศึกโดย ลลิน Property Be Nice Perfume Shower Gel เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง
ราศีใดในช่วงนี้ปังขั้นเทพ
คุณอ๋องค่ะ
เมื่อกี้เกียร์เขาพูดว่าปิงปองมีออร่าใช่ปะ
ใช่
แต่ของฉันนี่ของจริง
นั่นคือราศี
ราศีพิจิกทำไมต้องพิจิก
สิ่งที่พี่เชาพูดอาจจะเหมือนเขาโกหกนะ แต่เขาพูดจริงนะ ราศีพฤษภอ่องไม่เถียงเลยเพราะว่าอ่องปังมากแต่ราศี
นี่
ก็คือตัดราคาคนอื่นก็รู้อยู่แก่ใจ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ตีคู่กันมากับพฤษภคือพิจิก แล้วเปิดเผยปังกว่าเพราะดาวมันย้ายจริงๆอย่างที่พี่เชาเขาว่า ดาวพฤหัสเนี่ยถ้ายิ่งได้ไหว้รับท่านด้วยของเหลืองห้าอย่างเนี่ย
มีใครได้ไหว้ไหม
จริงปะเนี่ย
ขนลุกเลยคือที่อ่องรู้เพราะอะไรเพราะเพื่อนสนิทอ่องอย่างดาด้าเนี่ยเกิดพิจิกมันก็ปังคู่กัน ก็ตัดราคาทั้งคู่แหละแต่ว่ามันก็เรื่องดวง
แต่สมมติเขาจะได้งานคู่กันไป
ได้งานคู่กันไปแล้วมันก็เสริมกันเราเลยรู้สึกว่า
มันพิจิก
พิจิกคือพฤษภก็ใช่แต่พิจิกน่าจะใช่กว่า
โอเค
แม่หายราศี
ราศี ราศีมิถุนทำไมต้อง
เขาโดดเด่นมากทุกคนรักเขาอะ
คนเกลียดก็เยอะนะคนเกลียดก็เยอะแต่เขาไม่ได้พูดเออคนเกลียดอะ
เป็นล้าน ว่ายังบอกเขาน่ารักเนาะ เขาอยู่กับใครก็ทุกคนก็รักอะ
และเป็นหนึ่งในในในนักแสดงที่ผมชอบนะ
ใช่ไหม
คือคุณ
พี่ลิงเอางี้ดีกว่างานเนี่ยซึ่งมันคนละสายกับเขาดิฉันไปทำงานเขาก็ไป เขาก็ยังโคจรมาเจอกับดิฉันตลอดหลายหลายงาน
เน้น ค่ะแม่
งานโฆษณาบ้านซึ่งคนละเอาฉันมาสามปีปิงปองยังไปเป็นอ่ะปีเนี้ย
เออ
ยังทำกับปิงปองอ่ะ
จริงแม่
แล้วก็อีกตัวนึงกำลังจะเซ็ตไปด้วยกันอีกอ่ะเออก็ต้องเลยต้องตอบเขา
จ้ะ
นะ
คิดหนักไหมคะ
ไม่ไม่ครับ
ไม่
เปิดครับ
แต่ว่าราศี
ราศีมังกร
มังกรทำไมต้องมังกร
เปียกความมีออร่าของเขาเนี่ยไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็นหรอกเขาเรียกว่าออร่าในออร่าใน
ออร่าใน
ไม่มันออร่ามันอยู่ข้างในใช่ไหม
ใช่ก็คือหมายถึงว่าเปล่งปลั่งออกมาเขาเรียกเริ่มจากออร่าในเอาแค่ผู้ชายท่านนะอันหนึ่งสามสี่สามสี่คนเนี่ยถามว่าถ้าการมองมาอย่างพี่อย่างเจกเจกอ่ะคือเขาไงก็ชัดเจนอยู่แล้ว
เจกโอ้เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือ
นั่งถ้านั่งกันอยู่สี่คนเนี่ยดิฉันก็เลือกเกียร์ค่ะ
ไม่ได้เลือกเพราะหน้าตา
ออร่าใน
เขาเรียกว่าบุคลิกนำพาคนเราให้สูงส่งไม่ใช่คนเรามันพาเพราะความโกงชีวิตเขาจะ
หมดเวลาครับ
หมดเวลา
ไปต่อค่ะ
ควรจะมาตั้งนานแล้วเจ็บปอดเลยเนี่ย
อ๋อจริงจริง
จริง
นี่คือแบบยังเจ็บอยู่ไหมพี่
มีนิดหน่อยนิดหน่อยเจ็บที่โครง
อันนี้ ออก ออก
เราออกจากโรงพยาบาลนานยัง
กี่วันกี่เดือน
ออกมาตั้งแต่หลังสงกรานต์หน่อยครับสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ
เหมือนไม่ใช่คนป่วยออกจากโรงพยาบาลเลย
จริง
พยายามอย่าให้อย่าคิดว่าเราไม่สบายเราแก่เราเจ็บหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องสัจธรรมคือทำยังไงได้ที่เราเคยทำอยู่ก็พยายามทำแต่ระวังตัวมากขึ้น
พี่โน่พี่โน่ตอบว่า
ราศีกุมทำไมต้องกุม
คือจริงๆเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ยจะทายจะทายปิงปองเขาเหมือนกันจะทายเกียกเหมือนกันคือคิดว่าเขาปังพอสมควรแล้วอ่ะสองคนโดยเฉพาะปิงปองนี่มันปังตลอดอ่ะมันมันไม่เคยมีตอนไหนมันไม่ปังแต่น้องเนี่ยเห็นดีดาสาวๆดีดาเยอะโดยเฉพาะสาวๆอย่างอ๋องอย่าง
สาวสวยที่สุด
สาวสวยที่สุดอย่างเงี้ยจะดีดากันจะชมตลอดเวลาซึ่งเขาก็มีเสน่ห์น้องคนนี้ในปีนี้น่าจะปังมากๆน่าจะปังมากๆ
เด็กๆรู้ป่ะนี่คือจะหกสิบแล้วนะแต่ยังดูดีนะ
เมื่อก่อนโทรมมาก
โทรมมาก
โทรมขนาดมีคนเคยทักว่าตัวจริงไม่หล่อลิงก็รู้ว่าพี่ใช้ชีวิตสุดๆจริงๆกินดื่มเที่ยวจนคนทักแบบนั้นนะมันก็ต้องเริ่มดูแลตัวเองเหมือนกันดูหน้าผมเมื่อก่อนจะรู้ว่าทำไมผมต้องมาพูดให้ไทราจีน่าเพราะเมื่อก่อนเนี่ยริ้วรอยมันเยอะมากห้าปีผ่านมาผมต้องดูแย่ลงแต่ทำไมผมดูดีขึ้นช่วงแรกที่ผมใช้เนี่ยมีคนทักทันทีเลยว่าไปทำอะไรมาผิวมันถึงดีอย่างนี้เราก็ไม่มั่นใจเพราะมันไม่นึกว่ามันจะเร็วขนาดนี้ก็ส่งไปให้เพื่อนเช็คว่ามีประหลอดไหมมีสเตียรอยด์ไหมปรากฏว่าเพื่อนส่งกลับมาบอกหมดเลยบอกว่าไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวใช้ไปเลยตัวใหม่ของเรามีเอกลักษณ์เฉพาะ ไฟว์ ดี Matrix Colla ตัวนี้มันจะช่วยลดริ้วรอยแนวตั้งครับวางคิ้วล่องปากล่องคางหรือจะเป็นริ้วรอยแนวนอนเส้นหน้าผากตีนกาใต้ตาจะแลดูเบาบางและจางลงภายใน สิบสี่ วันนี้อันนี้มีเอกสารรับรองนะครับผมไม่อยากเคลมว่ามันดียังไงแต่ดูที่หน้าผมวัย ห้าสิบเจ็ดกำลังจะเข้า ห้าสิบแปด ไม่มีศัลยกรรมใดๆผมไม่เคยฉีดไม่เคยเสริมไม่เคยเติมไม่เคยร้อยเท่านี้คุณพอใจไหมวันนี้ตรงกับวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเลขเบิ้ลขนาดนี้อย่าลังเลครับควรจะโทรไปจองไว้ก่อนพร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าแบรนด์ผมจะให้แค่สองร้อยสายเท่านั้นหนึ่งกระปุกใหญ่ไม่พอเบิ้ลไปอีกหนึ่งกระปุกไม่พอเหรอเอาไปอีกสองกระปุกพกพาเบิ้ลไปและยังไม่พอผมให้ตัวเด็ดของเรา Brightening อีกหนึ่งขวดห้าชิ้นจริงๆมัน หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อย บาทนะครับแต่วันนี้คุณจ่ายหรือจองในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น Brightening ตัวนี้เนี่ยลงเป็นตัวแรกแล้วค่อยตามด้วยเซรั่มของเรานะครับผิวที่ดูหมองคล้ำหรือจุดด่างดำที่ไม่สม่ำเสมอในหน้าของคุณรู้สึกได้ถึงความกระจ่างใสของใบหน้านะครับ
ใช้จริงป่ะ
ผมใช้จริงและผมยืนยันว่าใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้วดีขึ้นจริงๆไม่งั้นผมไม่ยอมเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาผมจะไม่เอาชื่อเสียงผมมาแลกให้กับผลิตภัณฑ์ที่ผมไม่ได้ใช้จริงและไม่ดีจริงโปรเจ็ดเดือนเจ็ดวันนี้ได้เยอะปกติจะได้สี่ชิ้นวันนี้เอาไปห้านะครับรีบกดมาย้ำๆที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตัดสินใจวันหลังนะครับหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอท ไทรลาจีน่าแบรนด์ครับผมสองกระปุกใหญ่สองพกพาหนึ่ง Brightening ในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใช้ไปยาวๆสี่เดือนไปเลยโทรย้ำๆที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับ
มาที่น้องซีนค่ะตอบว่าราศีค่ะ
ราศีมีนทำไมต้องมีน
คือตอนแรกอ่ะหนูลังเลอยากจะตอบน้องมีนนิชคุณด้วยกับยาดาแต่ว่ามีคนตอบน้องมีนไปแล้วหนูไม่อยากหาเพราะว่าละครเขาอะก็ปังมากแล้วก็ปังมาอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าปีนี้จะเป็นปีที่เขายิ่งปังปังขึ้นขึ้นไปอีกมาที่มีนค่ะ
มีน
มามีนตอบว่าราศี
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
อุ้ยแต่ว่าฟังจากที่หลายๆคนเขาพูดมาแล้วก็เราก็เห็นผลงาน
อันนี้เป็นเสียงเราจริงไหม
เห็นไหมเห็นเสียงไหมเห็นเสียง
อันนี้เป็นเสียงเราจริงไหม
จริงๆจริง
ลองลองทำเสียงแบบคุยคุยกับสาวไอ้เล็กๆน่ารักน่ารัก
มีไหมซีนอย่างเงี้ย
ซีน
อืม
ข้าวยังอะไร
เอององแงงเหมือนกันนะ
เอององแงงเหมือนกันนะ
สมมติว่าคุยกับเราสมมติคุยกับเรา
ว่าไงวะว่าไงวะ
เอ้ย
ไอ้นี่แมนแมนแมน
ก็คือ
น้องก็ถามแล้วตอบเลย
เออ
เตะบอลเว้ยเตะบอลเว้ย
มาเวเพื่อนเลย
เฉลยกันค่ะ
ครับ
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ปังขั้นเทพคือราศี ราศี
พฤษภไป
กรกฎครับ
เกือบแล้วทำไมไม่ตอบ
ทำไมไม่ตอบตัวเอง
เกือบแล้ว
ราศีที่ในช่วงนี้ ปังขั้นเทพได้แก่ชาวราศีกรกฎปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยเป็นปีของชาวราศีกรกฎตั้งแต่สามสิบเมษายนที่ผ่านมา เป็นจุดที่ดีของดวงชะตาและชัดเจนนะครับ ตั้งแต่วันที่ สองมิถุนายนที่ผ่านมา ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานโปรเจกต์โครงการงานโคจรเข้าเรือนเกษตรแปลว่าดาวการงานมั่นคง ถ้าจะคิดจะทำจะหรืออะไรก็ตามทีในช่วงนี้ปัง ปังปังนะครับขั้นเทพไงมันหลายปังนะครับ ดาวแห่งความสำเร็จในดวงชะตาคือดาวเจ้าเรือนภพสุภะ ของราศีกรกฎคือดาวพฤหัสบดีขณะนี้จรไปสู่ในเรือนลาภะเรียกว่าสุภะลาภะแปลว่าอะไรสำเร็จเกิดโชคลาภและมุตยูว่าฉับพลันห้าศูนย์ศูนย์ห้าเป็นเลขมงคลของคุณจากนี้เป็นหนึ่งปีเป็นมหามงคลชัยดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ในช่วงนี้จรหนุนชะตาดาวพุธจรทับชะตาเป็นมงคลติดต่อเจรจาพบปะปังเรื่องงานปังเรื่องเงินปังเรื่องการติดต่อปังเรื่องการซื้อการขายมันปังขั้นเทพไงมันปังหลายปังนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณที่เกิดในราศีกรกฎเกิดความหวังเกิดกำลังใจ ลุกขึ้นมาลงมือทำอะไรมันจะปังไม่ได้เลยถ้าเกิดคุณไม่ลงมือทำเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ ปังขั้นเทพได้แก่ชาวราศีกรกฎฟันธงครับ
อะไรอะไร
เตรียมตัวอำลาเลยไหมคะ
อ้าวพี่ชาวบอกว่าถ้าไม่ถูกกลับบ้านแล้วอ้าวบ๊ายบาย
เดี๋ยวใจเย็น เหลือข้อหนึ่งน้องไง
อ๋อ พี่ไฮเก็บเพลงเมื่อกี้ปังไปแล้วเฮ้แล้วก็มีเพลงเก่าๆของพี่ไฮเนี่ยทยอยดังทยอยดังมาเรื่อย
ๆมีคนเอาไปลงแล้วก็ได้รับความนิยมอย่าง ว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ได้ ไม่รู้เป็นเลิกแต่มันก็เลิกไม่ได้ ไม่รู้เป็นไงอ่ะ
ใจผวาพะวง
เออคนไปเล่นเต็มเลยพี่ลิง
อ๋อเรารู้หรือเปล่าว่าเพลงของพี่ไฮ
หนูเล่นด้วยไหมอ๋อเหรอลูกเหรอเออ
ไม่ต้องมีอีกเพลงหนึ่งนะเพลงใหม่ชื่อเพลงอะไรนะ
อ๋อเชิญแขกมาแดกข้าว
เฮ้ย
เอิงเอิงชะเอิงชะเอิงเอย
เอิง เฮ้ เฮ้เฮ้
ขอเชิญแขกทุกท่านงานทำบุญบ้านในวันนี้
เฮ้ ใช่ไหม
มาช้า
ช้าไปหน่อย
ช้าไปหน่อย
พูดถึงมาแล้วให้กินนู่นกินนี่
ใช่ก็จะเลี้ยงขนมจีนกับน้ำยาพวกชายเจ้าหน้ายูยี่มีทั้งตีนวัวมีทั้งตีนควายมีทั้งตีนไก่มีทั้งตีนมีอะไรเงี้ย
อ่ะโอเคเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มใหม่
อัลบั้มใหม่ก็ก็มันเป็นซิงเกิลมากกว่า
เขาทำสิบสองเพลง
คือแบบเราหาสิบสองเพลงไม่ได้แล้วนะยุคนี้
ใช่ครับ
ใจปล้ำมาก
ก็พูดง่ายว่าจริงๆปีนี้ปัง
ก็ก็ปังนะ
แต่มันก็จะมีเรื่องอะไรที่มาทุกๆก็มีเหมือนกัน
เรื่องเรื่องที่ทุกคนรู้แหละก็คือเรื่องน้องสาว
เรารวมแล้วเนี่ยคนรอบข้างของเราโดนประมาณเกือบสามร้อยล้าน
น้องสาวโดนหลอกมันโดนยังไง
บางทีถ้าเราสั่งของในแอปต่างๆก็จะมีคนโทรมาใช่ไหมทุกคนก็คงเจอว่าโทรมาว่าอยากจะร่วมกิจกรรมไหมเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะถ้าคุณเห็นคุณสั่งของบ่อยคุณเป็นลูกค้าพิเศษถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณอยากมีรายได้พิเศษไหมคุณแค่ไปกดไลค์ไปกดไลค์ปั๊บคุณก็จะได้เลยยี่สิบหรือว่าสี่สิบก็แล้วแต่พอกดไลค์ปั๊บเขาบอกว่าครึ่งชั่วโมงเงินจะไหลเข้า สองนาทีตึ้งสองนาทีตึ้งกดทั้งวันก็ได้เป็นหลายๆพันก็ได้มาจริงๆพอได้มาเอาขยับจะจะเพิ่มเลเวลอีกไหมคุณจะเอาไหมเลเวลขึ้นไปก็คือ ห้าหมื่น บาท สมมติ ห้าหมื่น บาท
ห้าหมื่นจะได้เท่าไหร่
เจ็ดหมื่นภายในห้านาที
คิดดูมันกำลังหลอกเราด้วยเงินที่ให้จริงไง
ใช่
คุณผู้ชม
ให้ตอนนั้น
ให้ตอนแรกๆให้จริง
หลัก
แล้วพอเริ่มหลักหมื่น
หลักหมื่นห้าหมื่นโอนมาจริง
สุดท้ายโดนแพงสุดที่ลงเงินไปคือเท่าไหร่
เก้าหมื่นก่อนเก้าหมื่นตั้งแต่เก้าหมื่นโอนไปปั๊บจะได้แสนสาม พอพอจะได้เวลาปั๊บเขาบอกมีคนกดรหัสผิดใน สี่ห้า คนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
เริ่มมีข้อแม้แล้ว
เริ่มมีข้อแม้แล้วเพราะฉะนั้น ต้องโอนมายืนยันตัวตนอีก สามแสนห้า
อันนี้เริ่มกระบวนการหลอกแล้วคุณผู้ชม
กระบวนการแบบนี้ทุกคนเจอเยอะมาก
โอนเลย
ก็อะไรแบบนี้
ก็เลยหาเงินไป
หาเงินทั่วไปหมดเลย
สุดท้าย เสียเงินไปเท่าไหร่
ก็เสียเงินไปประมาณเกือบสองล้าน
อันนี้คืออุทาหรณ์นะเขาบอกว่าจริงๆแอปพลิเคชันพวกนี้ไม่มีไม่มีอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเอาจริงๆเข้ามาทุกวิถีทางขนาดไฟฟ้าไอเนี่ยบินบิน
บิน
บิน
บินบินของการไฟฟ้านะ
นะ
เราต้องสังเกตนะบินการไฟฟ้าเวลาคุณนั่นเสร็จคุณก็รู้สึกสะดวกสบายคุณสแกนจ่ายถูกไหม
เข้ามาเสียบหน้าบ้าน
ใบนั้นน่ะมันปลอม
สแกนปั๊บเงินหมดเลยในบัญชีไหลไปหมดนี่ตำรวจโดนนะ
เออก็เป็นห่วงคุณผู้ชมแหละเพราะว่าพอมันโดนมามันช้ำใจ
เดี๋ยวนี้มันมาทุกวิถีทางจริงๆ
พอแหวกเปิดคนที่โดนแล้วไม่กล้าออกมาพูดอายกลัวพ่อจะรู้กลัวเมียจะรู้กลัวผัวจะรู้อะไรเงี้ยเยอะแยะหมดเลยพี่ลิงสามร้อยกว่าล้านตอนนี้รวมตัวกัน
ขอให้ได้ขอให้ได้
ขอให้ได้ทุกคนนะคะ
อ้าวก็ขอไอ้เรื่องที่ไม่ดีผมว่าเจ๊จัดการได้โอเค
เป็นกำลังใจให้ทุกคน
ช่วงหน้าครับมาดูว่าจะเป็นเรื่องดีหรือร้ายสักครู่
ปิงปองก็ไม่มีแฟนนะ
ปิงปองก็ไม่มี
ปิงปองไม่มีแฟนหนูก็ไม่มีแฟน
โอ้
น้ำตาลก็ไม่มีเหรอ
แฟนเหรอยัง
เพื่อพี่อย่าเพิ่งมีสเปคหนูนะจะได้ perfect มากต้องมีอายุหน่อยๆเป็นผู้ใหญ่ประมาณเกือบเกือบหกสิบนอกจากแก่แล้วใกล้ตาย
บางทีเขาอาจจะหลอกพวกเราก็ได้ครับว่าเขาโสดหรือว่าเปิดไปได้อะไรอย่างเงี้ยเขากำลังฮอตไงกำลังมีผลงานเลย
เขาอยู่ในช่วงที่กำลังขาขึ้นเราอะรู้ เรื่องเขาแต่เรา ไอ้พูดไม่ได้
แอบมีเด็กแต่ก็เปิดไม่ได้แอบกินใครก็แอบแอบอะไรอย่างเงี้ย สองคนสามคนเนี่ย
อย่ามีโลกหลายใบมันมีกรรมวิบากเกิดวิบัติชิบหายลูกเมีย
ราศีใดรักห้ามเปิด